เนี่ยสวัสดีทุกคนลองแล้วสองตัวเนี้ย ลงทุกวัน ไม่เลิกลงอีกนะ เนี่ยเสียหมดแล้ว ดูตรงที่น้ำเหมยเหยียบนะขาตรงมือขวาเนาะ ดูดิ ตอนนั้นมันเสียหมดแล้วเนาะ นั่นแหละมันยังมีอยู่เนาะ น้องปุ๋ยเลย นี่ ฮัลโหลแกคิดดูนี่ต่อแล้วแต่คิดดูนี่ นั่นแหละนั่นแหละดู เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ แม่มาแล้วนะ เพิ่มมาแม่ตัวหนึ่ง เหยียบแล้วเหยียบแล้วไอ้เหี้ยเสียหมดแล้วตรงนั้นอะ เหยียบไปเลย อะไรครับเนี่ย เล่นทั้งวันนะน้องสายเนี่ยคืบแล้วเรื่องคืบแล้ว เดี๋ยวเข้าไปใกล้เดี๋ยวก็โดนนะ เพราะว่ามันคืนนี้มันไม่สนใจใครนะ นี่ไปคอกอบแม่ละกำ กอบแม่เสร็จแล้วนั่ง นี่นั่งแล้ว ดูไม่ชักเนาะเราเข้าไปใกล้ไม่ได้เลยเพราะว่า ยังไงเดี๋ยว มันจะไม่เล่นนะ คือการที่เราไม่เล่นนี่ไม่ได้ ตอนนี้ฝรั่งกำลังชมกันอยู่นะชาวต่างชาติชมกันอยู่เพื่อนๆของเรา ให้เขาชมได้เต็มที่เนาะเขามาไกลด้วย มาแบบเหมือนกับ ให้มาให้คุ้มเนาะเขามาแล้วก็ดูให้คุ้มเพราะเขาก็เสียค่าดูเนาะให้กับบริษัทของเรานี่แหละที่เราปล่อยเช่าช้างของเรานี่แหละ คือช้างนี่เราปล่อยเช่าให้เขาเนาะให้บริษัท ก็บริษัทก็เก็บตังค์แบบชาวต่างชาติเพื่อนๆของเรา เราเห็นเขา แบบมาดูแล้วมีความสุขเราก็มีความสุขเนาะ แสงเข้านะเพื่อนๆเมื่อกี้เดี๋ยวอันนี้แสงนะ แล้วชอรชาติอยู่ไหนอยู่นู่นเหรอโอ้นู่นเต็มเลย สายลงแล้วเนี่ย หายไปเลย ร้อนแหละแม่เบื่อลงแล้ววันนี้ตอนเช้ายังลงเลยนะปกติไม่ลงนะ นี่ แม่เหมยไม่ลงแล้วนะแม่ปลาคุมแล้ว เนี่ย รั่วเลยขึ้นมาไม่ได้ละ มาได้ น้ำเหมยไม่ลงนะลงเล่นกับแม่สองตัวน้ำเหมยอยู่ข้างบนแต่ว่าก็มีศูนย์ร่วมนะ มีศูนย์ร่วมให้กัน นี่ยังไงคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะเพื่อนๆเดี๋ยวถ่ายคลิปวิดีโอหน้าให้เพื่อนๆดูอีกนะครับ ถ้าผมได้อยู่ต่อนะไปแล้วบ๊ายบาย